สวัสดีค่ะทุกคน Lifestyle by Supawadee นะคะ วันนี้ปูเป้จะหยิบเจ้าคลิปวิดีโอเก่าที่ปูเป้เคยทำไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่ปูเป้ได้รีวิวกระเป๋าสตางค์ของทางหลุยส์วิกตองรุ่น Zip Wallet เครม้องไปนะคะมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคำถามเข้ามาปูเป้ก็เลยอยากจะมาเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอใหม่นี้นะคะ ว่าหลังการใช้งานแล้วปูเป้ยังชอบเขาอยู่ไหมแล้วก็มีจุดตรงไหนที่แบบว่าควรซื้อไม่ควรซื้อนะคะ เราไปชมการรีวิวอีกรอบกันเลยค่ะก็เหมือนเดิมค่ะว่าซื้อของออกมาจากทางช็อปหลุยเราจะได้อะไรนะคะ เราก็จะได้ถุงกระดาษของเขาค่ะ แล้วข้างในก็ จะได้กล่องใส่ของที่เราซื้อมานะคะ มีริบบิ้นผูกให้เราแบบนี้ ตอนที่ปูเป้ซื้อมันยังเป็นริบบิ้นสีขาวนะคะ แต่ล่าสุดที่ปูเป้ไปช็อปหลุยเนี่ยเขาเป็นริบบิ้นเล็กๆสีน้ำเงินนะคะ ส่วนถุงก็เป็นสีส้ม แต่ตอนปีที่แล้วที่ปูเป้ได้มาเขาออกคอลเลกชันกระเป๋าที่เป็นแบบลายไพ่อะทุกคนปูเป้ก็เลยได้ถุงแบบนี้มานะคะ นี่ แกะออกมาอย่างนี้นะคะปูเป้ใช้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเกือบปีแล้วนะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะให้ ซองใส่ใบเสร็จเรามานะคะ แล้วก็มี card เล็กๆที่บอกว่า material คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบเสร็จ ใบเสร็จเนี่ยปูเป้ซื้อมาในราคา 390 ยูโรนะคะ ในนี้เขาก็จะในการ์ดเล็กๆเขาจะเขียนว่า canvas leather นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีซองผ้าแบบนี้ห่อกระเป๋าให้เรานะคะ กันแบบ รอยเล็บกันอะไรต่างๆนะคะ นี่ออกมาก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ ทรงนี้เลย ส่วนใครที่ชอบแบบใบใหญ่ตรงจับซิปเขาก็จะเป็นแบบ material แบบนี้ค่ะทุกคนเป็นสีทองนะ แต่ตัวนี้มันจะเป็น canvas สีแดงเบอร์กันดี้นะคะ แต่รุ่นนี้ปูเป้ชอบคือมันเหมาะมือกระทัดรัดดี แต่รุ่นใหญ่นะปูเป้ก็ดูแล้วนะคะ มันใหญ่ไป แต่สำหรับผู้หญิงคนไหนที่แบบว่า ของเยอะนิดนึงบัตรเยอะนิดนึงก็แนะนำรุ่นนั้นนะคะ รุ่นใหญ่นะ รุ่นที่เป็นซิปเป็นแบบสีทองนะคะ จะใส่ของได้เยอะกว่ารุ่นเครมองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ซิปนะคะเขาจะลากตั้งแต่ฐานอีกด้านหนึ่ง ครอบมาจนฐานอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้เลย พอเราเปิดเข้ามาอย่างนี้นะคะ ด้านในเขาจะดีไซน์ให้เป็นเหมือนใบพัดนะทุกคน ทุกคนเห็นไหมพัดของคนจีนที่แบบเอาไว้พัด คลายร้อนอ่ะเขาจะดีไซน์มาแบบนี้เพื่อให้มันกางแล้วก็สะดวกในการแบบหยิบจับของข้างในอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนข้างในนะคะ ส่วนข้างในเนี่ยเขาจะมีช่องใส่ธนบัตรให้เรา2ช่องใหญ่ ก็คือช่องแบบนี้ แล้วก็ช่องนี้นะคะปูเป้ก็ใส่เงินไว้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะคะทุกคน ตรงกลางเนี่ยเขาจะทำเป็น Monogram นะหรือ monogram LV นะคะ ไว้ใส่เหรียญนะคะ ทุกคนเนี่ย ใส่เหรียญมีซิปเล็กๆให้ ไว้ปิดไม่ให้เหรียญร่วงนะคะ ช่องใส่บัตรเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ช่องนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้จะมี 4 ช่อง ส่วนอีกฝั่งก็จะมี 4 ช่อง สำหรับใครที่บัตรเยอะหน่อยนะคะ เขาก็จะมีช่องลับๆให้เราอีก 2 ช่องใน ซึ่งแล้วแต่ทุกคนจะไปดีไซน์ว่าทุกคนจะใส่เป็นธนบัตรหรือว่าจะใส่เป็นบัตรต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่เป็นบัตรเนี่ย มันก็จะใส่เพิ่มได้อีกหลายบัตรเลยนะทุกคน ใส่แบงก์ก็ใส่ได้อีกหลายแบงก์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบงก์ของเราหรือว่าบัตรของเราจะร่วงหลุดออกนะ เพราะว่าตรงซิปเนี่ยเขาจะค่อนข้างครอบมา ครอบเลยช่องด้านในมาค่ะ ถ้ามันคว่ำลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่น่าจะบัตรร่วงนะคะ เนี่ยปูเป้ก็ใส่หลายครั้งแล้วก็ไม่มีร่วงนะคะ นี่ ข้างในของเขานะคะ เขาจะทำเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีหลายสีให้เราเลือกแล้วแต่เราไปเลือกนะทุกคน เราจะเอาสีชมพูอ่อนก็ได้ ก็มีสีชมพูอ่อนสีน้ำตาลเข้มก็มีนะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสแตมป์ของเขานะคะ ด้านในเขาก็จะสแตมป์ว่า Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ แล้วก็ในด้านเดียวกันนี่แหละค่ะ เขาก็จะสแตมป์เจ้า QR code เอาไว้ แต่จะอยู่ด้านในสุดช่องในสุดเลยนะคะ แล้วก็จะติดสแตมป์ติดไปฝั่งข้างนอกนะทุกคนสังเกตได้นะคะ ปูเป้ไม่สามารถให้ทุกคนมองเห็นได้ มันค่อนข้างแบบอยู่ในหลืบจริงๆอะตรงนิ้วชี้ที่ปูเป้ชี้ค่ะ ก็ไปสังเกตดูกันได้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่จับยาวมาหน่อยนะคะ ก็ถนัดมือดีนะคะ ก็รูดง่ายนะคะ ซิปค่อนข้างรูดง่าย มีคนที่เข้าไปดูคลิปปูเป้แล้วก็ถามปูเป้มาว่าซิปรูดง่ายไหม อันนี้ปูเป้ใช้มาเกือบปีแล้ว confirm นะคะว่าซิปรูดง่าย แต่ถ้าคุณซื้อออกมาแล้วคุณไปเจอปัญหาว่าซิปรูดยากรูดแบบ defect หรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับซิปเนี่ย ทางหลุยเขาจะเคลมทั้งหมดให้เรา เหมือนอยู่ในการันตีของเราค่ะ 2 ปีนะทุกคนสามารถไปเคลมได้ไม่ต้องกลัวนะคะ คือไปเปลี่ยนได้เลยเขายินดีเปลี่ยนให้เราเพราะว่า เรื่องซิปเนี่ยมันก็สำคัญนะทุกคนถ้าเกิดว่าซิปมันรูดหรือมันแตกเนี่ยก็คือแบบ มันจะมีไปเพื่ออะไรล่ะกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมเงินก็หลุดร่วงออกหมดยิ่งมันเป็นทรงแบบนี้ด้วยทุกคนซิปก็คือสำคัญนะคะเคลมได้ fight เอาให้ได้ค่ะ ราคาเราไม่ได้ซื้อมาถูกๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ต้องบอกว่าต้องอยู่ในประกันของเขา2 ปีนะ ถ้าเกินนั้นก็ไม่ได้นะทุกคน <laughs> ก็ต้องตามกฎกติกาของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่ากันดีกว่าว่าหลังการใช้งานแล้วปูเป้มีความรู้สึกยังไง ต้องให้คะแนนเขาก่อนนะคะ ถ้ามี 10 คะแนนปูเป้ให้ 10 ให้เต็ม 10 ความเป็นหนังความแบบทนคือทนมากแล้วก็เลอะอะไรนิดๆหน่อยๆสามารถเช็ดทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็วค่ะไม่แบบ ยกเว้นหมึกนะคะทุกคนอย่าไปใกล้น้ำหมึกอะไรต่างๆเนาะที่เป็นสีๆนะคะแล้วก็เรื่องซิปเนี่ยที่ปูเป้ได้มาคือดีมากซิปยังไม่พังนะคะ แต่จุดที่เรารู้สึกว่า เรารับได้นะทุกคนแต่ว่าบางคนอาจจะรับไม่ได้ก็คือซิปด้านในค่ะตอนซื้อมาใหม่ๆเขาเป็นสีทองหม่นสวยมากทุกคน สีทองหม่นแต่พอเราใช้ไปนานๆปุ๊บมันมีความลอกค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครไม่ปลื้มตรงนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะทุกคนจะมองเห็นไหม มันลอกแบบนี้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นไหมความลอกของมัน คือมันลอกแต่สำหรับปูเป้ปูเป้ไม่ซีเรียสไม่อะไรเลยนะคะก็คือปูเป้ใช้งานมามันก็ต้องมีถลอกบ้างแต่สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้ฉันซื้อราคานี้จะต้องแบบ material จะต้องดีก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะรุ่นนี้แต่ความทองของเขาที่เป็นอะไหล่ข้างนอกเนี่ย ใสวิ้งมากทุกคนไม่มีรอยลอกเลยอะ คือสวยอะค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะ มีอยู่จุดเดียวแหละที่ปูเป้เห็นว่ามันเปลี่ยนไปนะคะอันนี้ใครรับไม่ได้แนะนำเลยนะอย่าซื้อรุ่นนี้เนาะ นี่ มีความหรูหราค่ะชอบ ใช้แล้วแบบว่า สะดวกสบายแล้วก็ใส่ธนบัตรได้ค่อนข้างเยอะใส่เหรียญได้ด้วยใส่บัตรก็ได้เยอะนะสำหรับปูเป้ปูเป้ไม่ค่อยถือบัตรเยอะอยู่แล้วนะคะก็ ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานอยู่นะทุกคนใครที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ของทางหลุยอยู่นะคะก็สามารถมาดูคลิปวิดีโอของปูเป้ก่อนได้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการแบบก่อนจะซื้อของอะทุกคนของมันก็ไม่ใช่ราคาถูกใช่ไหมเราก็ต้องมาดูอะไรที่มันแบบเป็นแนวทางก่อนการตัดสินใจจะซื้อนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะทั้งคนใหม่และคนเก่าด้วยนะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย